ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพามาดูพิโดอีกตัวหนึ่งครับ พิโดเดนดรอนนะครับ พลูฉลุยักษ์นะครับ พิโดเดนดรอนนี่มาจากภาษาลาตินนะครับซึ่งแปลว่าไม้ใบแปลกนะครับก็ตามนั้นนะครับไม้ใบแปลกครับ พลูฉลุนะครับมีหลายตัวนะครับมีทั้งด่างก็ไม่ด่างครับแต่วันนี้คือเรามาดูพลูฉลุยักษ์นะครับ ตัวนี้ฉลุเยอะมากครับพลูฉลุยักษ์ อลังการมากครับเขาบอกว่า ยิ่งโตใบเขายิ่งยาวเป็นเมตรนะครับแต่ว่าส่วนมากผมเห็นแค่ สองฟุตพวกนี้ครับสูงสุดเข้าที่บ้านเราเลี้ยงได้นะครับมันจะยาวครับยิ่งโต ใบยิ่ง ใหญ่ยิ่งยาวขึ้นนะครับ ใบแรกๆอาจจะเล็กนะครับ แต่ถ้าชำใบจากใบโตแล้วเขาจะโตไวนะครับ นะ เขาจะมี รูขนาดใหญ่นะครับตรงขอบนะครับขอบของใบนะครับแล้วก็รูเล็กๆตามก้านของใบนะครับ ตอนเล็กๆนะครับจะดูยากนะครับเพราะว่ารูเล็กๆเขาจะไม่ขึ้นนะครับ เขาจะทึบหมดนะครับตอนเล็กๆครับ ซึ่งทำให้คนบางคน เรียกซื้อพลูฉลุนี้ยากมากครับบางคนเขาเอาพลูฉลุธรรมดาครับต้นละ สี่สิบห้าสิบบาทเขามาวางขายนะครับ คือถ้าเราซื้อต้นเล็กใบเล็กเงี้ยครับก็จะดูยากหน่อยครับ แต่ถ้าเราอยากได้พลูฉลุจริงๆครับก็ไปหาร้านใหญ่ๆนะครับที่เขามีความรู้นะครับเชื่อถือได้ครับเพราะว่าพลูฉลุ จะเหมือนกันนะครับตอนใบเล็กๆครับจะดูไม่ออกนะครับ ตอนเล็กๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับพลูฉลุครับ พลูฉลุยักษ์ก็เหมือนกันครับตอนเล็กๆเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับใบเล็กเขานะครับเขายังจะไม่ ฉลุเยอะนะครับตรงกลางครับ ถ้าเราอยากเสี่ยงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เวลาโตขึ้นมาเราเสียระยะเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกในการเลี้ยงนะครับ คือเขาจะไม่โตมากครับ ตอนเล็กๆนี่อาจจะเท่ากันนะครับ ถ้าใบนะครับใบเล็กๆเท่ากันนะครับคือจะเหมือนกันเปียบเลยนะครับพลูฉลุยักษ์กับธรรมดาครับคือจะไม่แตกต่างกันเลยครับคือเขาแตกต่างกันก็คือตอนโตครับใบเขาขนาดเขาครับจะใหญ่กว่ากันเยอะครับซึ่งตัวนี้คือ ใหญ่สุดก็ไม่มากนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะใหญ่มากถึงสองฟุตสามฟุตพวกนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะใหญ่มากครับ แล้วก็เขาจะมีรูตรงกลางเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ ตัวนี้ผมซื้อมาจากคนที่รู้จักกันนะครับ ก็ในนามประมาณสามร้อยหกสิบบาทนะครับ ใบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าอลังการมากครับ ใบก็โตด้วยครับ ถ้าซื้อแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าโดนหลอกครับ คือเราเห็นลักษณะเขาแล้วว่าเขาคือ พลูฉลุยักษ์นะครับ ยิ่งโตนะครับ ใบเขายิ่ง ฉลุกว้างขึ้นนะครับ จนเหลือนิดนึงครับ คือเก็บฉีกหรือไม่ฉีกเงี้ยครับ แล้วก็จะมีพลูฉลุอีกตัวครับที่ผมนำเสนอครับ แต่ผมจำชื่อเขาไม่ค่อยได้ครับ แต่ว่าเขา ใบโตเหมือนกันนะครับ ไม่รู้เขาจะเป็นพลูฉลุตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครทราบแล้วตอบด้วยนะครับ คือเขาจะมีรูตรงนี้โตมากครับ แต่ว่าใบเขาก็จะโตตามด้วยนะครับ ตัวนี้ ผมซื้อมาจากงานไม้ด่างครับ เขาขาย ใบละห้าร้อยครับ แล้วก็ลดให้เหลือสี่ร้อยสรุปแล้วใบนี้ครับ จะแพงกว่าใบนี้นะครับ ใบนี้สามร้อยหกสิบใบนี้สี่ร้อยนะครับ แต่ไม่รู้ความแตกต่างเขาเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวนี้คือเขาเริ่มฉลุนิดๆนะครับ ไม่รู้เขาจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ หรือคนละตัว เพราะว่าลายเขาก็ ไม่รู้จะแตกต่างกันไหมเพราะตัวนี้เขาเหลี่ยนิดหน่อยครับ ดูลายเขาไม่ค่อยออกนะครับ ตัวชำข้อนี่ก็ จะใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ กว่าเขาจะแทงหน่อใหม่นะครับ มันไม่เหมือนเราแชร์เราชำนะครับชำปลายเขานะครับ ยอดเขานะครับ นั้นจะไวๆกว่านะครับ ตัวนี้คือเราต้องรอให้เขาแทงหน่อขึ้นมาใหม่ครับ คือจะช้าหน่อยนะครับ ถ้ามีเงินก็ซื้อที่เขาชำยอดจะดีกว่านะครับ ตามประสบการณ์ที่ผมเคยเจอนะครับชำยอดจะโตไวกว่านะครับ ตัวนี้คือชะงักนะครับชะงัก เมื่อก่อนก็ถือว่าราคาก็ยังแรงอยู่นะครับ ก็หลักพันนะครับ ตอนนี้ก็ ราคาต้นไม้ครับเริ่มลงนะครับ ใคร อาศัยตอนนี้อยากได้ต้นไหนก็สามารถซื้อเก็บได้ครับ จะเริ่มลงนะครับ ต้นไม้นะครับ ที่ผมสังเกตเห็นนะครับ คือราคาต้นไม้ด่างพวกนี้คือจะเริ่ม drop ลงนิดนิดหน่อยๆครับ บอนสีก็จะเริ่มลงนะครับ ช่วงนี้ก็ ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ก็บางคนก็ขายบอกว่าราคาตก แต่เราก็ถือโอกาสซื้อต้นไม้เก็บไว้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ครับ เพราะว่าราคาต้นไม้ไม่มีปัญหากับเรานะครับ บางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับเรานะครับที่ซื้อต้นที่มันแพงๆครับตอนนี้ก็ราคาเริ่มลดลงนะครับ ต้นนี้ครับที่อยากนำเสนอให้เก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพลูฉลุนะครับต้นละ สี่สิบห้าสิบบาทที่ผมซื้อมานะครับเห็นไหมครับ ใบเขาจะเล็กครับเขาจะไม่โตนะครับแล้วเขาก็จะเลื้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือ ใบเขาก็จะโตกว่านี้นิดหน่อยนะครับแต่ว่า เขาจะเลื้อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ เลื้อยเป็นเถานะครับ พวกนี้คือจะพลูฉลุธรรมดาครับเดี๋ยวเขาจะไปหลอกขายตอนเล็กว่าเป็นพลูฉลุยักษ์ก็ได้นะครับเพราะถ้าเราไม่มีความรู้หรือว่าร้านนะครับ บางคนไม่ใช่แม่ค้าเขาจะหลอกเราก็ได้นะครับบางทีแม่ค้าเขาก็รับมาอีกทีครับเขาคิดว่าเป็นพลูฉลุยักษ์ตามที่เขาบอกครับเขาก็บอกอีกทีครับ ทางที่ดีคือซื้อตามร้านที่เขามีความรู้และก็น่าเชื่อถือนะครับ ถ้าเราอยากเล่นใบเล็กครับถ้าซื้อใบโตไม่มีปัญหาครับเราดูออกอยู่แล้วครับคือใบเขาจะโตตาม ฟอร์มนะครับ ครับเราจะรู้เลยครับเพราะใบเขาโตนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นอีกพันหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็ น่าเล่นมากครับ ก็ซื้อเก็บสะสมนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวครั้งต่อไปไม่น่านะครับ น่าจะมีพลูฉลุด่างครับน่าจะหาเก็บสะสมนิดหน่อยนะครับ พลูฉลุนะครับในการเลี้ยงดูนะครับเขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้เขาแสงลำไรนะครับ ไม่ชอบแสงจัดนะครับ เขาชอบความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ ความเย็นนะครับ ตรงที่มีไอน้ำเริ่ม มีไอน้ำพวกนี้เขาตามบ่อปลาพวกนี้เอาใกล้ เก็บไว้หรือวางไว้ใกล้บ่อปลาพวกนี้ก็จะดีนะครับเขามีไอน้ำระเหยครับเขาชอบความชื้นครับพวกนี้ครับ ถ้าเขาโดนแสงแดดจัดใบเขาอาจจะไหม้ได้ครับตรงที่เล็กๆพวกนี้ครับเขาอาจจะไหม้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่วางของเขาก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับว่าจะสวยหรือไม่สวยนะครับ ที่แน่ๆไว้ใต้ต้นไม้ครับจะสวยกว่านะครับ แต่ที่บ้านนอกระวังนะครับปลวกหน่อยนะครับเพราะว่าเราใช้ กาบมะพร้าวสับนะครับในการปลูกครับเพราะฉะนั้นปลวกนะครับมันชอบมากครับ ไม่งั้นก็ต้องดูแลหรือไม่เราก็หาอิฐมอนพวกนี้ครับวาง ใต้กระถางก่อนนะครับก่อนวางครับไม่งั้นปลวกนะครับเราลืมแป๊บนึงปลวกถามหาแน่ครับ ตัวนี้สวยงามมากครับรูนะครับ ใบโตด้วยนะครับ อันนี้ก็โตนะครับโตคนละแบบนะครับ ผมว่าสวยคนละแบบครับ ก็เก็บสะสมไว้นิดหน่อยครับพลูฉลุนะครับ ไม่ใช่ว่าแมลงกินใบเขานะครับ อย่าตกใจนะครับนี่คือไม้ใบแปลกครับ อลังการงานสร้างครับใบพวกนี้ครับ ใบเขาจะเขียวเข้มเลยนะครับยิ่งใบแก่เขาก็จะเขียวเข้มนะครับเขียวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใบก็จะโตตามลำดับครับ เล็กแล้วก็จะมายิ่งโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ บางคนก็โตเป็นเมตรนะครับแต่ว่าผมเห็นสูงสุดก็สองฟุตสามฟุตพวกนี้ครับ วันนี้ก็มานั่งดูตอนเย็นๆครับก็จะเริ่มมืดแล้วนะครับก็มานั่งดูครับ พลูฉลุยักษ์นะครับ ก็สะสมได้เฉพาะตัวที่น่าสะสมหรือว่าที่เราจับต้องได้นะครับจะไม่แพงมากนะครับ พวกนี้จะเลี้ยงง่ายนะครับ มีขยายพันธุ์ก็ตัดข้อนะครับตัดข้อปักชำหรือใช้วิธีที่เรา หากาบมะพร้าวครับใส่ถุงครับที่เป็นมะพร้าวละเอียดนะครับใส่ถุงครับ แล้วก็เอาไปครอบตรงตรงป้องเขานะครับแล้วเดี๋ยวเขาโดนความชื้นครับรากเขาจะออกครับเหมือนกับการตอนต้นไม้ครับพอรากเขาออกก็ตัดตัดทิ้งลงมานะครับตัดแล้วก็ไปปลูกใหม่นะครับ บางทีเขาก็ใช้วิธี ตัดข้อนิดหน่อยครับให้เป็นสัญญาณเตือนว่า เราจะ ตัดเป็นต้นอื่นนะเขาจะรู้เลยครับว่าเหมือนกับว่าเขาใกล้ตายครับเขาก็จะรีบออกรากหรือไม่ก็เวลาเรามาปักชำเขาจะฟื้นตัวได้ไวนะครับมันมีหลายวิธีนะครับพวกนี้ครับเพราะว่าเขาปลูกง่ายเป็นง่ายนะครับถ้าเรารู้วิธีปลูกนะครับ เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำนิดหน่อยนะครับรดน้ำได้ทุกวันนะครับ สวยงามอลังการครับดูตรงไหนก็สวยครับเป็นไม้แปลกครับที่น่าสะสมนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาดูพลูฉลุยักษ์นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ